ไม่แอบเบิ่งพระเอกก่อน พระเอก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สบายดีไหมครับ
สวัสดีครับ
What are you doing, my love?
I just watched Geelong lose the grand final.
Oh, yeah.
Brisbane win by 8 goals.
Oh, okay, good, good. So not your team, you care?
I don't care. Not my team anyway.
Okay. Okay. Good, good. บ่พ่อใหญ่นั่ง relax เบิ่งทีวียายส้มกะสิกวนเราอ๋อ
Huh?
I tell แฟนคลับ say you relax looking TV and then I gonna annoy you.
That's okay.
บ่ <laughs> no problem บ่เลิศสมันแตนเชียด
Cheers, Brisbane.
<laughs> เชียดเป็นบ่อันมันเป็นหนองห้องนั่งห้องนั่งอันเบิ่งทีวีมีฮอดไฟพี่น้องบ่ฟิงไฟเอาข้าวจีเอาข้าวจีเอากบมาเขียด เอากบเขียดมากีพร้อมบู๊เลิศสมันแตนมีฮอดนี่ เสียนางเฝ้าบ่เลิศสมันแตนเลยพุ่นน่ะโซฟานั่งสองคนผัวเมียเลิศสมันแตนเลยโบ้ยบ่สิโชว์บ้านให้เบิ่งเพราะว่าอย่างว่ามันเข้าโหมดปกติแล้วไง มันเข้าโหมดปกติแล้วพี่น้อง เข้าโหมดปกติแล้ว อันเก็บครัวเก็บหยังแล้วโอ้ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั่นพี่น้องเอ้ยพุ่นห้องครัวยายส้มอะตู้เย็นยักษ์ยายส้มพุ่นน่ะอาทิตย์ที่แล้วเละตุ่มเปะจักหยังเป็นหยังพี่น้องเอ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเบิ่งอันนี้อันนี้หยังก่อนล่ะเครื่องซักผ้ายายส้มเครื่องซักผ้าเบิ่งผ้าซักเต็มเลยน่ะมื้อนี้มันหยังมื้อนี้มันเสาร์เนาะมื้อนี้มันเสาร์พุ่นน่ะทั้งของลูกทั้งของผัวซักเต็มนี่เครื่องซักผ้านี่ก็ตู้เย็นนี่อันนี้ตู้เย็นเก่าอันนี้มันก็เป็นแบบว่าเพื่อเอิ้นอีหยังอันเป็นแทงที่ไว้เฮ็ดน้ำแข็งอยู่ในตู้เย็นอันใหญ่ข้างหน้ายายส้มเอาฟอยล์มาปิดไว้โบราณน้องจะใช้เป็นซักผ้าน่ะลูกยายส้มซักผ้าเพื่อนั่นมักมาเปิดอันนี้กับอันนี้อันนี้มันเป็นของน้ำแข็งน้ำแข็งตู้เย็นมันว่าอันนี้มันเป็นน้ำร้อนซักผ้านี่ที่ซักผ้าอันเย็นกันยายส้มก็แล้วเอาฟอยล์มาปิดไว้อันบอกลูกว่าเวลาสูซักผ้านะสูห้ามเปิดที่มีฟอยล์ด้วยสนอกมันบ่ล่ะมันเลิศสมันแต่งเลยพุ่นน่ะเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวปิดไฟก่อนพี่น้องเต็มเลยเลือดสมันแตกพุ่นน่ะกลับมาหม่องเก่าสิพาไปย่างเบิ่งห้องน้ำมันเลิศเด้เดี๋ยวนี้บ้านยายส้มมันกว้างพี่น้องทำความสะอาดคนเดียวได้นี่สิบอกให้เออทำความสะอาดคนเดียวพี่น้องเอ้ยตอนนี้จักโมงอะตอนนี้5:30พี่น้องเอ้ย5:30เลือดสมันแตงพุ่นน่ะมันเลิศอีดีเลยเป็นปูพรมปูพรมยางเข้ามาห้องน้ำอันนี้ยายส้มเฮ็ดเองดอก มันเหลือไงอันพรมที่ปูข้างเทิงอันเฮียนน่ะมันเหลือบัดที่นี่อันเอามาปูคนเดียวยายส้มเฮ็ดคนเดียวได้อันนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำลูกอาบน้ำบ่ลูกชายกับลูกสาวอาบน้ำห้องข้างล่างพ่อกับแม่อาบน้ำห้องข้างเทิงอันนี้เป็นจากุซซี่ให้เวลาเด็กน้อยเป็นอาบน้ำเป็นกับมันเล่นในนี่ล่ะ บ่มันเลิศสมันแต่ง บางทียายส้มกับพ่อใหญ่อารมณ์ดีกับพากันมานั่งเล่นกันสองคนนี่ ลูกมาอยู่บ้านพ่อกับแม่กับมาแบบจูจีจูจีกันในอ่างอาบน้ำมันเลิศสมันแต่ดีดีเด้ <laughs> มันว่าอันนี้ก็เป็นส้วมขี้ ว่าส้วมขี้ อันนี้ที่เก็บพวกเครื่องสำอางของลูกชายลูกสาวเวลาเป็นอาบน้ำบ่อันนี้ก็ยายส้มคนสวย ยายส้มคนงาม คนงาม คนงามน้องกลางจ้องบ่เพิ่นโอ้ทำความสะอาดเหลี่ยมมากมากเลยพี่น้อง เลิศสมันแต่นั้นอันนี้สิพายางไปเบิ่งห้องน้องแตงไทย ห้องน้องแตงไทยนี่มีอันนี้พร้อมนี่ อันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้พากันไปเที่ยวญี่ปุ่นซื้อมาเพิ่นบอกว่าเอามาแขวนไว้ประตูแบบว่ามันสิได้แบบยิ้มแย้มแจ่มใสเพิ่นว่ามันบ่ให้ happy จังซี่นะนี่ห้องน้องแตงไทยห้องน้องไทยกับปูพรมก็หยังบ่มันเหลีย มันเหลียบัดทีนี้ยายส้มก็เลยเสียดายมันนั่นยายส้มบ่ให้เพิ่นเอาทิ่มไงยายส้มก็เลยเก็บเอามาอันเฮ็ดใส่ห้องน้องแตงไทยนะยายส้มเฮ็ดเองเด้นี่นั่งเฮ็ดเองนี่นั่งเฮ็ดเองมืดมือพ่อใหญ่ว่าจ้าเจ้าคือเก่งแต่เจ้าจะปูพรมเป็นกะอันเจ้าอันพวกที่อันหยังก็ที่ช่างมาเฮ็ดอัน เฮ็ดปูพรมถึงเฮียนนั่นน่ะยายส้มก็ไปกวนเพิ่นเบิดมือยายส้มก็เลยฮู้ไงว่ามันตัดจังซั่นว่ามันเฮ็ดจังซี่ว่ามันต่อจังซี่ยายส้มก็เลยเห็นว่าต่อยังเห็นห้อยต่ออยู่ เพราะว่าเฮาบ่มีไฟ เฮ็ดต่อคือเพิ่นเบิ่งเครื่องสำอาง เครื่องสำอาง เลิศสะแมนแตน เลิศบ่อันนี้ก็เป็นทีวี อันอีหยังนี่ นี่ บ่ มีฮอดอันกองยา อีหยังของเพิ่นบ่ฮู้เด็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ย บ่เลิศสะแมนแตน พุ่นน่ะวิวงามเด้วิวห้องน้องแตงไทยงาม เปิดหน้าต่างออกไปเห็นถังขยะ3ถัง <laughs> นี่เตียงนอนน้องแตงไทย อันห้องสาวโสดพี่น้อง ห้องสาวโสด บ่เพิ่นมีกระตุกกระตากระจุ้มกระจิ้มหยังของเพิ่นบ่ฮู้เด็กน้อยเนาะอันบ่ ก็บ่เด็กน้อยหรอกอายุ26ปีแล้วลูกชายอายุ20ลูกสาวอายุ26พุ่นน่ะนี่ที่ห้องน้องแตงไทยนี่เพิ่นจบปริญญาเพิ่นจบปริญญาไงจบปริญญาที่ออสเตรเลียเห็นบ่ นี่แหละของขวัญจบปริญญาออสเตรเลียอันนี้กับพระลุงเพิ่นให้มาสมัยที่มาอยู่ต่างประเทศใหม่ๆเป็นเด็กน้อยนะลุงเพิ่นให้มาให้ครอบครองให้แบบว่าให้คุ้มครองสินะนี่เพิ่นจบปริญญาเพิ่นก็เอาพระอันนี้ที่ลุงให้มาเพิ่นก็มาแขวนไว้อยู่หัวเตียงเพิ่น เนาะ เพิ่นจบปริญญาเพิ่นเด้ลูกสาวยายส้มจบปริญญาที่ออสเตรเลียนะเธอเห็นบ่ เลิศสแมนเตนเอาถุงเอียงมาห้อยไว้นี่ ถุงเอียงมาห้อยไว้เห็นบ่ นี่ยายส้มเฮ็ดเอง เฮ็ดเองยายส้มภูมิใจในเจ้าของคุณสากับภูมิใจในยายชมพู่เด้สิบอกให้ พุ่นน่ะเบิ่งเอาโอ้พี่น้องเอ้ยเลิศสแมนแตนปิดไฟก่อน พุ่นน่ะย่างมานี่ก็เป็น พุ่นน่ะพระประธาน <laughs> พระประธานเงินประธานพ่อไหนฮอดสร้างพุ่นน่ะ เลิศสมันจัดสะอาดสะอ้าน อันแฟนคลับว่ายายรวยขนาดนี้ทำไมไม่จ้างแม่บ้านพะนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย อัน บ่จ้างหรอกพี่น้องเฮ็ดเอง เฮ็ดเองอันนี้เป็นห้องทำงานพ่อใหญ่ ห้องทำงานพ่อใหญ่ เฮ็ดเองผู้ใดมาเฮ็ดให้ก็บ่คือเจ้าของเฮ็ดดอกพี่น้อง สิบอกให้ บอกมันเลิศสมันแตนแต่เด็กพุ่นน่ะ ห้องทำงานพ่อใหญ่อะ ผู้ใดมาเฮ็ดให้ก็บ่คือเฮ็ดเองเด้พี่น้องซะบอกสุขุสุคนนี่ปิดไฟก่อน บ่ เปิดไฟหลายดวงครับเลิศสมันแตนพุ่นน่ะอันนี้กับภาพประธาน บ่ นี่ก็เป็นโต๊ะ นั่งสบาย นะ โต๊ะนั่งสบาย บ่เคลียร์พื้นที่เราเรียบร้อยสะอาดสะอาดนี่เป็นนั่งห้องนั่งเล่นของอันลูกชายลูกสาวดอกจามเวลาหมู่พวกคนนางสีนานบ่ล่ะ บ่อากาศดีเด้พี่น้องสิ6 โมงละ สิ6 โมงแล้วพี่น้องมา โอ้เลิศสมันแต่ง สิพากันไปเบิ่งทางเทิงได้บัดทีนี้พุ่นน่ะโอ้งามบ่ เลิศสมันแต่งเลย สีแบบโอ้ สีแบบอลังการงานสร้าง เพื่อนถามว่าคือเบาสีแดงไง <laughs> สีแดงมันมาเข้ากันสีแดงมาเข้ากับสีขาวตัวจ้ะเห็นบ่ผนังเป็นสีนี่แล้วก็หมอกกันไดก็เป็นสีนี่ วันนี้คันเอาพงสีแดงมันก็สิบ่แม่นโอ้ยอันกระแพงเมืองจีนซะบ่พี่น้องสุขุสุคนพุ่นน่ะ มันเลิศสมันแต่นี่เป็นห้องนอน ห้องนอนพระเอกกับนางเอกมันเถอะ ห้องนอนของคนจนๆจะมีใครสนคนจนอย่างเรา ดื่มไปไปคำคำตัวปีเสียเก่าๆสาวคนใดจะไม่สนใจเรา ก็ให้นอนเอาห้องเราไม่เอาไหนพูดแล้วห้องนอนคนจนห้องนอนจนจนว่าห้องนอนของคนจนจนอันนี้ห้องนอนยายสมกับห้องนอนพ่อใหญ่ห้องนอนพระเอกกับนางเอกพี่น้องเลิศสมันแตน อันนี้ก็เป็นรูปหนุ่มสาวบ่ เลิศบ่มีฮอตนี่บ่อันนี้เป็นไหทองคำไหเงินไหทองไหทองไหเงินไหทองไหคำมันเลิศสมันแตนพี่น้องเออจะบอกให้บ่ อันนี้ก็เป็นทีวีบ่ เป็นทีวีพุ่นโอ้เบิ่งพี่น้อง อันเสื้อผ้าพ่อใหญ่ พุ่นเสื้อผ้าพ่อใหญ่อะ รองเท้า เสื้อผ้าพ่อใหญ่เก็บมาเรียบร้อยพุ่นน่ะ เห็นบ่เก็บมาเรียบร้อยเลิศสมันแตนพี่น้อง หันมาทางนี้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจักอีหยังเต็มอีหยังพุ่นน่ะ โอ้ย เลิศสมันแตนเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นห้องน้ำมันเถอะ ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องซักผ้ายายส้มมันเถอะนี่มีฮอดดอกกระเจียว นี่ ดอกกระเจียวพี่น้อง <laughs> ถ้าบ่มีหยังกินก็สิเอาดอกกระเจียวนี่แหละมันนึ่งกินบ่มันเลิศอีหลีเด้มีฮอดหอยหอยยายส้มบ่ <laughs> เป็นห้องอาบน้ำพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นกระโถน เลือดสมันแตนเลย ปุ่นนะ นี่เป็นอ่างอาบน้ำโอ้แม่นนี่เป็นอ่างอันนี้อิหยังก็ล่ะ อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าเป็นฟัน อ่างล้างหน้าเป็นฟันพี่น้องเอ้ย ตาเอ๋ยายชมคนสวยยายชมคนงามบอก <laughs> ปุ่นนะ พื้นก็สุดยอดพี่น้องเอ้ย นี่ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัว ปุ่นนะ บ่มันเลือดปุ่นห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำอะ ฮัลโหลฮัลโหล เลือดสมันแตนเลย เลือดบ่ ปุ่นนะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย เลิศบอกได้คำเดียวว่าเลิศจ้ะปุ่นนะ โอ้ย นี่ก็ออกมา อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นมันเถอะนี่ ห้องนั่งเล่นโซฟานั่งเล่น โซฟานั่งเล่นนะ นั่งเว้ากันกระนุ้งกระนิ่งว่า <laughs> กินลมชมวิวเห็นบ่อันนี้ก็เป็นจัดเรียบร้อย อันนี้เป็นโหมดเป็นโซนที่ว่า อันครอบครัวเก่าของพ่อใหญ่ที่ว่าเป็นครอบครัวเก่าพ่อใหญ่ก็คือเมียเก่าพันนะเมียเก่าเล่ากับลูกเล่านี่มั้นี่เมียเล่ากับลูกเล่าเนี่ยพ่อใหญ่ที่มีหนวดเห็นบ่เมียเล่ากับลูกเล่าแต่ว่าตายกันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกเมียตายหมดแล้วเหลือแต่พ่อใหญ่บัดนี้พ่อใหญ่ก็เลยมาได้เมียใหม่ เมียใหม่ก็คือยายชมนี่แหละจ้ะ เห็นบ่นี่บัดนี้มาทางนี้ก็เป็น นี่เป็นไหบ่ ไหทองคำ มาทางนี้ก็เป็น อันโซนเมียใหม่ <laughs> มีเมียเก่ามีเมียใหม่ <laughs> อันนี้เป็นโซนเมียใหม่ เมียใหม่ก็คือแบบเมียใหม่ครอบครัวใหม่น่ะ อันนี้ก็เป็นลูกชายลูกสาวกับยายส้มพ่อใหญ่ อันนี้ก็ ลูกสาว อันนี้ก็พ่อใหญ่กับยายส้ม อันนี้ก็เป็น ลูกชาย ลูกชายกับลูกสาวเอ้ยลูกชายกับพ่อกับแม่ยายชมพู่กับพ่อใหญ่พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นน้องแตงไทย ตอนอายุ11ปี อายุ11ปีพาไปเที่ยวน้ำตกเชียงใหม่ <laughs> เลือดสะแมนแตนมันน่ะบักหลา บักหลาถึงสู้ชีพอ่ะเบ้าเลือดสะแมนแตนพุ่นน่ะ เป็นตะยูพี่น้องเอ้ยยายส้มจัดบ้านจัดเมือง ยายส้มเป็นคนสะอาดสะอ้าน เป็นคนใจเย็น เป็นคนแบบว่า อัน ทำอะไรทำจริงไงแบบว่าระเบียดละเมียดละไมสินะบัดนี้แฟนคลับว่าทำไมไม่จ้างคนรับใช้มาทำงานบ้านให้ฉัน บ่จ้างหรอกพี่น้องเฮ็ดเองสบายใจสมัยก่อนมาอยู่ใหม่ๆนั่นมีอยู่ อันพ่อใหญ่เพิ่นจ้างคนนั่น มาทำความสะอาดบ้าน ก็ชิดใจมาใหม่ๆเนาะอุ๊ยสบายบ่ได้ต้องทำงานบ้านบ้านหลังบักใหญ่ตายเฮ็ดจังได๋สิเฮ็ดไหวกันบ่มีคนเฮ็ดว่าซั่นว่าบัดนี้เพิ่นจ้างยายส้มก็สังเกตเวลาเพิ่นเฮ็ดน่ะ พวกเจ้าเคยอันเห็นคนแต่งหน้า แต่งหน้าแล้วล้างเครื่องสำอางบ่เหมิดบ่เคยเห็นบ่ นั่นล่ะ เขาทำความสะอาดบ้านเขาขอไปที่ เขาทำเป็นชั่วโมงพี่น้องก็ฟ้าวเฮ็ดให้มันฟ้าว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 เฮ็ดให้มันแล้วเป็นชั่วโมงเกลี้ยงบ่เกลี้ยงซ้ำหัวปอดมันอันนี้เป็นหิ้งพระยายชมดอกนี่มันบ่มีหม่องไว้ก็มาไว้นี่ก็บ่เป็นหยังจ้ะนี่มาไว้ในที่นอนนี่เวลานอนแขกไปไทยมาแขกไปไทยมามันก็สิมาฝันเอาเลขเอาหวยอย่างบ่ล่ะเลือดสมันแตนมันเอาขี้ดินมาไว้นี่ เอาขี้ดินมาไว้เพิ่นว่าคันเอาขี้ดินมาไว้เทิงหิ้งพระเนี่ย มันสิเงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยมหาเศรษฐีคือจะชมนี่เห็นบ่นี่ร่ำรวยมหาศาลนี่บ่ เลือดสมันแตนนี่ บ่ นี่ พระแม่สุนันทาแล้วก็อันหลวงพ่อหาเลือดสมันแตน นี่ก็เป็นยายชมกับลูกสาวหน้าคือกันบ่แม่กับลูกบ่ <laughs> บ่อันแปลว่าจ้างเขามาทำความสะอาดนะ เขาให้ขอไปที่พี่น้องเขาบ่ละเมียดละเมียดละไมเขาบ่แค่ขี้แขวนี่น้ำบุกน้ำมุ้งเขาบ่ดูดฝุ่นเขาบ่เฮ็ดอีหยังให้ดิคันแม่นยายชมเฮ็ดเองนี่พุ่นน่ะ น้ำมุ้งนี่หยังบ่มีขี้ฝุ่นอันนี้เป็นจักรดอกจ้าอยู่ข้างในนี่เป็นจักร พุ่นน่ะ พับไว้อะ พับไว้อะ เบิ่งดูเสื้อผ้า ขลังผืนขลังตัวบ่ทันได้ใส่ก็มีพี่น้องพุ่นน่ะพับไว้คัก มันบ่มีหม่องไว้พี่น้องมันหลายคัก เนี่ยก็ใส่ตั้งแต่ตัวเก่าๆนี่ ตัวเก่าๆเอามาห้อยไว้ซักรีดไว้แล้วก็มาห้อยก็ใส่แต่ตัวเก่ากลับไปกลับมาพุ่นน่ะ เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้องอะ เต็มอยู่ข้างในพุ่นน่ะมันเปิดให้เบิ่งบ่ได้เต็มอัดยัดอยู่พี่น้องมีแต่เสื้อผ้ายายชมในนั้น รองเท้าก็อยู่ในกล่องพุ่นน่ะทั้งส้นสูงทั้งอีหยังนี่อันใดอันที่ใส่ก็เอาออกมาบ่กี่คู่นี่ เอาออกมาไว้บ่กี่คู่พี่น้องมีเอาออกมา1คู่2คู่3คู่4คู่เท่านั้นแหละจ้ะเลิศสมันแต่เลิศบ่ นะโอ้ย มานี่มาอีกห้องหนึ่ง อันนี้ห้องสุดท้าย อันนี้เป็นห้องลูกชายดอกจ้ะ อันนี้เป็นห้องลูกชายหล่า ห้องลูกชายหล่าจะชมห้องน้องแตงโม อายุ20 ปีแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ โบเลิศสมันแต่เลยแต่เอ ห้องนี้มีกระจกทุกห้องพี่น้อง <laughs> มีกระจกทุกห้องพุ่นน่ะ ห้องลูกชายแตงโมแตงโมแตงโมเบิ่ง อันเพิ่นเอาอหย่างมาวางไว้เห็นบ่ พ่อๆกับพี่สาวเพิ่นพากันไปซื้อเวลาเขาไปในเมี่ยงก็ไปซื้อหยังมาจุกลิกจุกแลกจิกลุกจิกหลอกจกหลอกจิกลิกคอยละงึดหลางอนี่ เพิ่นน่ะ รอ รอค่ะ สรพงษ์นี่คิดซ้ายเลยเด้อสิบอกให้สอนรามนี่ไปไกลๆเลยเด้อสิบอกให้ว่า เลิศสมันแต่รอค่ะ เกิดมารอกับบ่ดีดอกเพราะหยังบ่เดี๋ยวผู้หญิงสิมาตามฮอดบ้าน <laughs> เดี๋ยวผู้หญิงสิมาตามฮอดบ้านรอหลายกันมันบ่ล่ะ เลิศสมันแต่นี่พุ่นน่ะ6 โมงแล้วพี่น้อง6 โมงแล้ว เสื้อผ้าลูกชาย เสื้อกันหนาวเพิ่นน่ะเสื้อผ้าเต็มตู้อยู่พี่น้องเอ้ย เต็มตู้อยู่เสื้อผ้า พุ่นน่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อหยังนี่เสื้อยืดบ่เพิ่นเอิ้นเสื้อหยังฮึ เสื้อยืดคือเสื้อหยังบ่ฮู้นี่ เสื้อเชิ้ตเอิ้นเสื้อเชิ้ตเนาะ เสื้อเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยข่อยละงึดหลังงอบ่เต็มอยู่ของน้องกันใช้ก็เต็มตู้ของน้องใช้สองตู้ยายชมลืมเปิดให้เบิ่งพี่น้องโอเคไปแล้วให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอพี่น้องเดี๋ยวอันมือหน้ามือรุ่นกับสิไทยพุ่นล่ะ อันสวนหลังบ้านหน้าบ้านให้เบิ่ง หรือสิไปถ่ายตอนนี้ก็ได้เอ้าพุ่นน่ะ พาออกมาข้างนอกอันนี้คุ้มไว้พี่น้องคุ้มไว้เวลาแบบว่า เวลาฝนตกหรืออันลมแห้งขี้ฝุ่นมันจังสิบ่เข้าเก้าอี้โต๊ะนั่งเนาะจ้ะเนาะพุ่น บ่เลิศสมันแตนคือเก่าล่ะอ่ะเนี่ยสวนหลังบ้านก็คือเก่าล่ะถ่ายให้เบิ่งดูแล้วมีฮอดดอกไม้เห็นบ่เห็นบ่ ดอกซากุระน้อยอ่ะอันนี้เป็นดอกต้นพีชจ้ะต้นพีชดอกบานเหี่ยวหมดแล้ว ก็สิได้กินพีชได้กินซุปีละนี่มึงตากผ้าเห็นบ่ มันตากผ้าพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่มันย่อยออกมาสิ ดอกไม้งาม ดอกไม้งามพี่น้องเอ้ย มันโลนสิหมดล่ะเพิ่นหันบ่มันโลนน่ะ มันโลนน่ะ พ่อใหญ่กับบ่ชนะแต่สิมาดูดฝุ่นเด้ ข้างนอกข้างนอกนี่เป็นงานพ่อใหญ่แบบพ่อใหญ่บ่ให้แตะเลย พ่อใหญ่เฮ็ดเอง เฮ็ดเองคนเดียวเลยยายส้มบ่ยุ่งบ่ยาก สวนนี่ตัดหญ้าตัดหยังคนเดียวพ่อใหญ่อะบ่ยุ่งบ่ยากนี่แอลคอนบ่นะ ยางงามเลย นี่ต้นนี้ก็มี นี่ต้นน้อยๆนี่บ่ตายเลือดสมันแต่เลยบ่นะสวนน่ะ มีต้นบักม่วงนี่ ต้นบักม่วง อันนี้เป็นต้นบักสีดาอันสั่งเพิ่นมา สั่งเพิ่นมายังเอามาลีไปนี่เห็นบ่ นี่ต้นบักสีดาสั่งเพิ่นมาบ่ทันได้เอาลงดินอยู่พี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นก่อนมื้ออื่นจังสิเอาลงดินมื้อนี้ยุ่งคัก ยุ่งอีหลีมื้อนี้ยุ่งยาก ยุ่งกับจัดบ้านจัดซองนั่นแหละซักผ้ารีดผ้าเห็นบ่ซักผ้าเต็มเลยเอาให้เบิ่งนั่น ซักผ้าเต็มเลยพี่น้องพุ่นน่ะลมอ่ะพ่อใหญ่บ่ชนะแต่สิดูดฝุ่น มื้อเช้าเพิ่นมาดูดแล้วเด้ บัดทีนี้เห็นบ่ลมมากกันนี่แหละขี้เหอะลงมาจากนี่ ถ้าเป็นต้นของบ้านยายส้มยายส้มสิสั่งพ่อใหญ่นี่ตัดหมดเพราะว่าสมัยก่อนบ้านยายส้มมีต้นนั่นต้นปาล์มสองต้นบางหัน สูงๆจำได้บ่ยายส้มสั่งพ่อใหญ่เลยเฒ่าไปจัดการให้คนมาตัดแล้วเลย เมียสั่งพ่อใหญ่เฮ็ดหมดอันนี้ก็เป็นต้นเอาคอน คันเมียสั่งหยังนี่เฮ็ดหมดนี่เห็นบ่น้ำใสติ้งลิงบ่มีคนมาเล่นพี่น้องเพราะหยังบ่มันหนาวพุ่นน่ะดอกไม้ก็บ่บานดอกเพราะว่ามันเศร้าบานแล้วพุ่นน่ะอีกประมาณเดือนหน้าพุ่นน่ะจังสิบาน บ่มีอันนี้บานอยู่นี่เห็นบ่ บานอยู่หน่อยหนึ่งนี่ เห็นไหมที่บนกำแพงเมืองจีนยายชมอ่ะ บ่พุ่นน่ะเดือนหน้าพุ่นน่ะจังสิเริ่มบาน อันนี้ก็เริ่มโป่งแล้วนี่ ต้นนั้นทับทิมยายส้มอ่ะเริ่มโป่งยอดแล้ว เลิศสมันแตน นี่อันนี้มันเสียมื้อเช้านี่ นี่ เสียบ่แม่นมันหายเลยคือมันพังไหมจ้าเขามาถอดไปแล้วก็เอาไปซ่อม คันซ่อมบ่ได้ก็สิซื้อใหม่อันเครื่องปั๊มน้ำพี่น้องเครื่องปั๊มน้ำไอ้สระว่ายน้ำนี่ล่ะพัง พังมื้อเช้านี่ งึดหลายพุ่นน่ะโอ้ยดอก ดอกกล้วยไม้พี่น้องเอ้ย ดอกกล้วยไม้ งามคักโอ้แม่จ๋า พุ่นน่ะดอกกล้วยไม้พี่น้องนี่ดอกหยังบ่ฮู้ดอกสีชมพูนี่เห็นบ่อันกำลังดอกกับบานกำลังดอกกับกำลังสิบาน มันน่ะเลิศสำนันแตนพุ่นน่ะบักนาวอ่ะ บักนาวกินหมดปีหมดแล้งก็บ่หมดจักเที่ย บ่หมดจักเที่ยจนอันใหม่สิออกดอกเลยเห็นบ่นี่ เห็นบ่ ออกดอกแล้ว พุ่นน่ะออกดอกเต็มเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอออันเก่ายังกินบ่ทันได้หมดอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้พุ่นน่ะ เบิ่ง ดอกกล้วยไม้พี่น้องเอ้ย ดอกกล้วยไม้อันนี้เป็นปั๊มไอ้ ฮีเตอร์ดอกคันเวลาเฮาหนาวใช่นะเฮาก็เปิดปั๊มมันก็ปั๊มฮีเตอร์อยู่นี่แหละ ปั๊มไอ้ อันทำความร้อนแหม เห็นบ่ เวลาหน้าหนาวเฮาก็เปิด พุ่นน่ะโอ้อันนั้นก็ออกดอกเต็มเลย ออกดอกเต็มเลยอัน เพิ่นเอิ้นอีหยังก็ล่ะอันบักส้มเขียวหวานยาส้มอ่ะอันนี้ก็เริ่มออกใบอันทับทิม อันฝรั่งข้างบ้านเอาขยะมาทิ้ม พุ่นน่ะหญ้าพ่อใหญ่ตัดได้2 อาทิตย์ล่ะ ได้2 อาทิตย์ก็ยาวเร็วแท้เห็นบ่หญ้าแหม ยาวเร็วคัก อันนี้บ่ทันได้ออกดอกอยู่นี่ ต้นอัน cherry blossom นี่พุ่นน่ะอันนั้นพูดคือกันบ่ทันได้ออกดอกอยู่ บ่ น้องไทยก็อยู่บ้านนั่นน่ะเห็นบ่รถน้องไทยจอดอยู่ เลือดเสม็นเต็ม บ่ เพิ่นเอาขยะมาทิ้ม มีโต๊ะมีเตียงมีตังมีหยังบ่ฮู้ อันนี้ก็เป็นดอกไม้เห็นบ่อันมื้อนั้นถ่ายให้เบิ่งดอกเต็มบัดนี้มาถ่ายอีกทีหายไปแล้ว เพิ่นอากาศมันดีบ่เห็นบ่6 โมง6 โมงกว่าเด้พุ่นน่ะ พวกเจ้าเบิ่งอากาศออสเตรเลียเมลเบิร์นอากาศมันดีเงียบ พุ่นน่ะ เลิศสะแมนแตนเลย วันเสาร์น้องไทยบ่ได้ไปทำงานวันเสาร์อะ อยู่บ้าน อยู่บ้านกันพี่น้อง นะเลิศสะแมนแตน พุ่นน่ะโอ้เบิ่งดอกไม้ อันที่ตอนนั้นถ่ายให้เบิ่งที่อันใบมันโลนไหมจำได้บ่ใบโลนหมดอีกออกมาถ่ายรอบนี้เขียวอึดหยุด เขียวอึดหยุดเลิศสะแมนแตนเลย โอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ บ้านทางขึ้นบันได กำแพงเมืองจีนอย่าชมอ่ะ บ่ บ้านเศรษฐีพันล้านอ่ะมีแฟนคลับว่าโอ้ยตั้งชื่อคลิปอ่ะเศรษฐีพันล้านเกินไปอีกหน่อยก็จะตั้งชื่อเป็นหมื่นล้านห่วย อย่าว่าเด้อได้มีเงินหลายกว่าหมื่นล้านอีกเด้ตั้งเป็นเศรษฐีพันล้านนี่ยังน้อยไปเด้อสิบอกให้ เออหมื่นล้านยังน้อยไปเด้อสิบอกให้ จังตอน เงินอัน ของคุณสานี่ก็สุดยอดเลยนับบ่หวาดบ่ไหวกินบ่หวาดบ่ไหว มันเลิศสะแมนแตนน่ะบ่แม่นเงินยายส้มดอกว่าเงินผัวแต่ว่าก็กินของผัวนั่นแหละเกาะผัวแดกเนาะสู่เนาะ เกาะผัวแดกเนาะ ผัวเต็มใจเกาะก็เกาะแม่มันโลดล่ะ แม่นบ่มันสุขสบายชีวิตสุขสบาย มันเลิศสะแมนแตนเลยอะ มาอยู่ออสเตรเลีย10 กว่าปีสิ20 ปีแล้วผัวบ่ให้เฮ็ดงานนอกบ้านเลย ผัวบอกไม่ต้องไปทำงานนี่บ่บ้านฉันอะ บ้านฉันนะเธอเป็นชื่อของฉันเลยนะเธอ70 กว่าล้านบาทเนี่ยเห็นบ่ถ้าไป5 ปี10 ปีขึ้นไปนี่ ราคายิ่งจะดี ราคายิ่งจะแพง มันเลิศสมันแตนเลย แต่ฉันไม่ขายนะเธอ ฉันก็เก็บไว้ให้ลูกฉัน ให้ลูกสาวลูกชายฉันไง ฉันไม่ขายหรอก เรื่องอะไรฉันจะขายเพราะว่าฉันไม่เดือดร้อนเงินไง ฉันก็เก็บไว้ เก็บไว้ให้ลูกชายลูกสาวฉัน นะเลิศสมันแตนไง อันบ่แม่นว่าสิบ่ไปอยู่เมืองไทยเด้ เวลาไปไปมาได้ล่ะเมืองไทยเมืองไทยก็มีที่ไว้สองแปลง แปลงหนึ่งมีบ้านแล้ว แปลงที่สองก็สิสร้างบ้าน แบบว่าซื้อไว้ให้ลูกชายลูกสาวแล้วลูกสาวแปลงหนึ่งลูกชายแปลงหนึ่งสินะเห็นบ่ล่ะเลิศสะแม่นแต่นเลยเห็นบ่ชีวิตจะสมสบาย ขอให้เป็นคนดีนะเป็นเมียฝรั่งนี่คันเฮาอั่นรักเดียวใจเดียวบ่สลอแสแหลบ่มีสู้บ่เล่นอีหยังนี่นะผัวเฮาฮักผัวเฮาหลงมันตามใจเฮามันประเคนให้เฮาหมดล่ะ มันเลิศสะแม่นแต่นเด้สิบอกให้ มันเลิศอีหลีเด้สิบอกให้พุ่นน่ะ อากาศเดี๋ยวสิพาย่างไป ย่างไปจะข้าวก่อนเห็นอากาศมันดีสันเดเดี๋ยวนี้เห็นอากาศมันดีสิพาย่างไปเหมือนเอาหยังมาทิ่ม เอาหยังมาทิ่มแน่เลย ต่างประเทศนี่ เขาบ่เอาเขาเอาทิ่มมือได้สู่ อันดีอันบ่ดีเห็นเขาบ่มักนี่เขาเอาทิ่มรถแม่นอันซื้อมาใหม่ๆกันเขาบ่มักเขาก็เอาทิ่มรถพุ่นน่ะบ่เก้าอี้พอใส่ได้อยู่เด้ บางทียายส้มก็เห็นคนมาเก็บเอาอยู่เด้ เลิศสมันแตนพุ่นน่ะ เบิ่งเอาบรรยากาศธรรมชาติพี่น้องพี่น้อง โซนบ้านเศรษฐีสู่มันเลยรวยไงว่ามีแต่คนรวยมาอยู่ไง เศรษฐกิจมันแบบว่าเศรษฐกิจมันแพงเลย อันค่าเศรษฐกิจว่าซั่นค่าครองชีพมันแพง มันบ่คันอยู่ต่างประเทศนี่โอ้ยคันบ่มีเงินนี่มันลำบากเด้ปากกัดตีนถีบว่ายายชมโชคดีอยู่ อันบ่แม่นว่าแต่ยายชมว่าโชคดีเด้ผัวยายชมก็ว่ายายชมโชคดีเพราะหยังเพราะว่ามีผัวรวย เออ ผัวรวย อันตอนที่พ่อใหญ่ใหม่ๆนั่นโอ้ยายชมถูกยากปากเปียกพี่น้องเออบัดนี้เพิ่นรวยเพิ่นยังมาเอายายชมอยู่ อีหลีด้วยเพิ่นยังมาเอายายชมอยู่ บ่แม่นว่าอุ้ยทำไมพวกฝรั่งอ่ะ มันรวยทำไมมันเอาเมียโจรจังเอา เขาบ่ได้เบิ่งที่ฐานะตัวฝรั่งอ่ะ ฝรั่งเขาเอาเมียเอาผู้หญิงน่ะเอามาเป็นเมียน่ะ เขาบ่ได้เบิ่งที่ฐานะตัวจ้า เขาเบิ่งที่ความดี เขาเบิ่งที่ความดี อีหลีตัวแม่นเธอสิร่ำรวยมหาศาลบัดนี้อยู่กับฝรั่งคันบ่ดีฝรั่งมันก็ถิ่ม อีหลีตัวแม่นเธอสิรวยกว่าฝรั่งบัดนี้คันอยู่กับฝรั่ง คันเธอบ่ดีเธอหีเขี้ยวเธอจังสั่นเธอจังซี่เธอนิสัยบ่ดีเธอสลอดแสแหลเธอกินเหล้าเมายาฝรั่งบ่มักมันก็ถิ่มมันบ่งึดเด้ค่ะความรวยของเธออะเออ เพราะฝรั่งมันก็มีเงินอยู่แล้วไง บ่อีหลีมันถึงมาเอามันชอบผู้หญิงไทยผู้หญิงไทยมันเอาใจเก่ง แต่ว่าบ่แม่นหมดสุคนเด้ บ่แม่นหมดสุคนเด้ผู้หญิงไทยสิเอาใจเก่ง ส่วนมากผู้หญิงเมืองไทยสิเอาใจเก่ง แต่ว่า มันก็มีส่วนหน่อยที่มีผู้หญิงเมืองไทยกินเหล้าเมายาเล่นการพนันจังซั่นจังซี่เล่นชู้จังซั่นจังซี่มีแล้วก็บ่มีเมืองพองจังมันก็มีอยู่แต่ว่าส่วนมากส่วนน้อยแต่ว่าส่วนมากนี่ผู้หญิงไทยเฮานี่สิดี เอ้าบ่ได้เว้าเอาเด้อันเรื่องจริงเนาะ ดอกซากุระข้างบ้าน <laughs> มาถ่ายข้างบ้านเพิ่นเอาเพิ่นเอาปืนยิงซะ <laughs> เข้าบ้านแล้วพี่น้องมันเย็นมันหนาวแล้วมันเลือดเสมันแตน เข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เลือดบ่บ่คือฝรั่งเอิ้นฝรั่งบ่คือผู้ชายไทยเด้ ผู้ชายไทยนี่ส่วนมากคันมีเงินนี่ มีเงินนี่สิดูถูกเห็นเฮาจนนี่สิดูถูกเฮาสิบ่อยากเอาเฮาเป็นเมียเด้แม่นเฮาสิดีเลิศประเสริฐศรีผู้ชายไทยมันก็บ่เอาเฮาเด้ผู้น่ะมันสิไปหาเอาพวกที่สวยๆงามๆที่สีแซ่บสีนัวที่พุ่นน่ะ เห็นบ่มันบ่มาเอาผู้เฮาผู้ฮ้ายคือยายส้มเด้แล้วก็บ่มาเอาผู้ทุกข์ผู้ยากคือยายส้มเด้ มันไปหาเอาคนรวยนำกันผุ่นมันเห็นเฮามันดูถูกเฮาได้ส่วนมากมันเถาคนไทยผู้ชายไทยก็สั่นบ่สิว่า คนไทยเฮาเวลาถือเลขถือหวยเวลาร่ำรวยนี่มันสิถิ่มกันมันสิถิ่มกันปากันส่วนมากพวกเจ้าว่าบ่ที่เห็นมันเถาะ แต่ว่าฝรั่งบ่แม่นจังซั่นเด้จ้ามึงสิรวยสิจนคันกูบ่มักมึงคันมึงบ่ดีกูถิ่มโลด อีหลีแม่นมึงสิรวยล้นฟ้ามึงสิจนจังได๋มึงสิรวยจังได๋นี่คันมึงบ่ดีมันถิ่มโลดฝรั่งมันบ่งึด เออบ่คิดว่าโอ๊ยฉันรวยกว่าเธอนะฉันไม่เอาหรอกเธอจนมันบ่มาดูถูกเฮาสิเด้ เห็นบ่แต่ว่า คนอื่นคิดจังได๋ก็บ่ฮู้แต่ว่ายายชมคิดจังซี่เพราะว่ายายชมมาเจอแต่จังซี่น่ะยายชมก็เว้าความจริงให้ฟังเนาะแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าฝรั่งกับคนไทยเฮามันแตกต่างกันตัว เอออีหลีมันแตกต่างกัน เห็นบ่ ยายชมก็เลยได้อยู่กับพ่อใหญ่เห็นบ่สามียายชมนั่นยายชมเป็นกะหรี่ขายหอยนั่นผัวยายชมเป็นผู้จัดการธนาคารคือมาเอายายชมได้ยายชมแห่งบ่มีเงินจักบาทตัว ยังทุกข์ยากปากเปียกลูกติดสองอีกต่างหาก เออบ้านช่องห้องหับก็บ่มีตัว เอออยู่เมืองไทยบ่มีบ้านดิบ่มีบ้านบ่มีที่บ่มีหยังเลย เช่าห้องอยู่ภูเก็ตนั่นเช่าห้องซ่อมซออยู่ภูเก็ตทำงานอยู่ภูเก็ต พ่อใหญ่ไปพ้อ เพิ่นไป เอาขึ้นมาไปอุ้มไปโอบไปอุ้มเอาโอบมาจนได้อยู่เท่าซุมื้อนี้ไปจังซี่บ่ เพราะว่าเฮาคิดดีทำดีไง เฮาคิดดีทำดีเฮาก็ได้อยู่สุขสบายมีผู้อุปถัมภ์มีผู้อุปถัมภ์ผู้สนับสนุนอย่างดีพุ่นนะบ่แล้วก็ไปคือเก่าล่ะพี่น้องไปก่อนเด้อ